D J New Intro Remix.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธกันอีกครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ที่ใช้กล่องไฟ กล่องไฟก็คือกล่องกันน้ำนะครับ ก็คือใช้กล่องกันน้ำที่มันเป็นหน้าตาแบบเนี้ย ถ้าคุณเห็นพวกภายนอกอาคารน่ะ มันจะมีกล่องอย่างเงี้ยที่เขาเอาไว้เดินสายไฟไว้กันน้ำหรือไว้ใส่อะไรอ่ะ ผมก็ซื้อมาครับจาก shopee แล้วก็เอามาทำการเจาะ ตัวนี้จะเป็นกล่องกล่องกันน้ำขนาดห้าคูณสิบครับ ห้าคูณสิบนิ้ว ก็ผมได้มาไม่แพงนะ เจ็ดสิบกว่าบาทเอง เนี่ยถูกมาก แล้วผมก็เอามาทำการเจาะ โดยผมเจาะโดยใช้ไอ้ตัวนี้ครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่มันเป็นหัวอย่างเงี้ย โฮนอะไรสักอย่าง โฮนโพอะไรสักอย่าง ตัวเนี้ยครับ ก็เอามาเจาะ เอามาเจาะ มาเจาะ เจาะ เจาะ เพราะว่าซื้อมามันจะมีหลายขนาดเลย ซื้อมามันมีหลายขนาด เราก็เลือกขนาดให้เหมาะสมกับมัน แล้วก็เจาะเลยสะดวกดีครับ เจาะง่ายมาก แต่ว่ามันจะไม่พอดีเท่าไหร่นะ ผมเจาะเสร็จผมต้อง ต้องเอาตะไบมาตัดต่อมาตัดแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ หรือว่าคัตเตอร์มาตัดอีกนิดหน่อย ก็ตัวนี้ผมจะใช้แอมป์ของไอตัวที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วครับ แซด เค นี่ครับ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นี่ ซึ่งตัวนี้ได้มาไม่แพงนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทไม่รวมส่ง ส่วนใหญ่เขาจะขายกันอยู่ สามร้อย กว่าบาทรวมส่งแล้วแต่ผมได้มาถูกๆหน่อยก็ สองร้อย กว่าบาท แล้วก็รวมส่งด้วยก็ประมาณ สามร้อย อ่ะ ตัวนี้ไม่แพงครับ แล้วก็ผมว่ามันดังดีอยู่นะ มันคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ตัวนี้ นี่เราไม่ต้องบ้าพลังมาก ถ้าเราอยากแบบได้วัตต์ที่มันแรงกว่านี้ให้ไปเอาอีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็น ไอ ซี ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ไอตัวนั้นจะแรงกว่า แต่ว่าคุณจะเอามาแรงไปเพื่ออะไรในเมื่อดอกลำโพงคุณก็ดอกนิดเดียวแล้วแบตเตอรี่คุณก็แค่ สิบสอง โวลต์ คุณจะไปเอาแรงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ก็ผมก็เลยเลือกใช้ตัวที่มันเหมาะสมกับงานของผมแล้วกัน แล้วตัวนี้ผมจะประกอบโดยใช้แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็กล่อง กล่องตัวนี้ซึ่งมันจะยัดได้พอดีเลยเนี่ย ตัวนี้ผมก็จะเดินสวิตช์เดินอะไรไว้แล้วครับ ก็ตัวกล่องผมจะได้มา แล้วก็ผมเอามาเจาะ เจาะสามรูนี้เพื่อเพื่อว่าจะได้ใส่แอมป์สามรูเพื่อจะได้ใส่แอมป์แล้วก็มีจุดชาร์จ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิด โดยผมจะทำให้เป็นตู้ปิดมากเลย ผมก็เลยต้องไปหา O-ring หรือซีลนะครับ เอามาใส่ด้วย เห็นไหม ถ้าสังเกตดูตรงตรงขอบพวกเนี้ย ผมจะใส่ซีลใส่อะไรให้มันด้วย เพื่อว่าจะได้อุดรอยลม อุดลมรั่วทั้งหมด ให้มันดีเลย จะได้เป็นตู้ปิดที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวดู เดี๋ยวค่อยลองฟังเสียง โดยแบตเตอรี่ผมจะยัดไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวค่อยประกอบลองมาทีเดียวเลย ผมประกอบไปแล้วแหละ แล้วผมรื้อออกมา นี่ครับ แบตเตอรี่ผมจะใส่ไว้อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยหากาวสองหน้าหรืออะไรมายึดให้มัน ไม่โยกครับ ยึดให้มันไม่เลื่อนอ่ะ ตอนนี้มันยังพอเลื่อนได้อยู่ ซึ่งถ้าเลื่อนได้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยว เราหากาวสองหน้ามาติดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องรื้ออีก เพราะว่าตอนเนี้ยจริงๆนะผมจะทำตัวเนี้ยเป็น power box power box ก็คือ จะทำเป็น power bank ด้วยนะ ก็คือจะให้มันมี ไอ้พวกอะแดปเตอร์เอาไว้จ่ายไฟชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้ด้วย แต่พอดีผมยังไม่ได้ซื้อพวก ไอ้ตัวหัวที่มันหัว ยู เอส บี อ่ะ แปลง สิบสอง โวลต์เป็น ยู เอส บี เพื่อจะจ่ายให้โทรศัพท์อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อมา ก็เลย ยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยจะเอามารีวิวกันก่อน ก็เอามาทำกะจะทำเป็นลำโพงด้วย แล้วก็ power box ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยดีกว่า ก็วิธีการประกอบก็เดินสวิตช์เดินอะไรมันก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะ เดินสายเดินสวิตช์ แล้วเราก็ต่อไฟให้มัน นี่ครับ ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เนี่ย ไม่ได้ยากอะไรก็บวกเข้าบวกลบเข้าลบ อย่าเข้าผิดแล้วกัน ถ้าผิดแล้วก็จะพังเอาง่ายๆ แต่ส่วนใหญ่แอมป์พวกนี้ถ้าต่อผิดขั้วก็ไม่พังนะ เพราะว่ามันมันทำวงจรโปรเทคไว้อยู่ มันมีตัวไดโอดอยู่ตัวหนึ่ง ป้องกันการต่อกลับขั้วอยู่ แอมป์ตัวนี้มีอยู่ นี่ครับ ไขให้แน่น ถ้าไม่แน่นเดี๋ยว มันจะเกิดไอความต้านทาน อิมพีแดนซ์อะไรของมัน พอเกิดความต้านทานแล้วมันจะจ่ายกระแสไม่ ไม่ดีครับ อาจจะได้วัตต์ไม่เต็มที่ได้ เราก็ไขให้มันแน่นแล้วกัน นี่ บวกเข้าบวกลบเข้าลบ แค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็ลำโพง ลำโพงก็ต่อ ต่ออย่างนี้นะครับ ต่อให้ถูก นี่ สีแดงอยู่ข้างนอก สีดำอยู่ข้างใน ก็คือขั้วบวกจะอยู่ข้างนอก ขั้วลบจะอยู่ตรงข้างใน ตามที่มันสกรีนเนี่ย แต่ว่ามันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่มันสกรีนผิด แต่ตัวนี้สกรีนถูกอยู่ ก็คือลบ เอ้ย ลบอยู่ข้างใน บวกอยู่ข้างนอก อันนี้ถูกต้องแล้ว นี่ครับ ก็ต่อแค่นี้ เพราะว่าผมต่อไว้หมดแล้ว มันจะได้รวดเร็วทันใจ โอเค แล้วเราก็ประกอบลงไปในตู้ครับ นี่ ประกอบไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วส่วนไอ้นี่ เห็นไหม ไอ้ตรงวอลลุ่ม วอลลุ่ม วอลลุ่มมัน ผมจะเอา เอาซีล ผมไปซื้อซีลมาอยู่ไม่แพงนะ ซื้อมาเป็น เป็นกล่องเลย ซีลอย่างเงี้ย เนี่ย ซีลหรือโอลิงเอามาใส่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าจะกันลมมันรั่ว ตรงจุดไขน็อตต่อต่างๆ ผมก็เอามาอุดให้หมดเลย แล้วก็ ใส่ให้มันเรียบร้อย นี่ครับ แล้วเราก็จะมาประกอบกันตรงนี้ เดี๋ยว ประกอบยากนิดหนึ่งพอดีมันสูง พอดีผมตัดสายนี่สั้นหน่อย ก็อันนี้ก็จะมาประกอบกัน ประมาณนี้นี่ พอพอเจาะรูแล้วก็มันก็จะใส่ได้พอดีเลย ตัวนี้งบไม่แพงนะ ผมซื้ออุปกรณ์มาประกอบอยู่เนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ไม่แพงเท่าไหร่ ส่วนแบตเตอรี่ฟังได้เป็นวันอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดเลย งบจะอยู่ประมาณ แปดร้อย บาทครับตัวนี้ที่ผมประกอบ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะซื้อจากจากใน Shopee ครับ จากใน Shopee เป็นส่วนใหญ่เลย Shopee Lazada พวกนี้ ถ้าใครอยากจะให้แบตก้อนเล็กๆก็ทำได้นะ ได้ประหยัดพื้นที่ไปด้วย ประหยัดพื้นที่แล้วก็มันก็จะใส่ดอกลำโพงได้เยอะๆ แต่ว่าผมต้องการแบตก้อนใหญ่ๆไง เพราะว่าผมบอกแล้วผมจะไปทำ power box power box ก็คือจะเอาไว้ไว้พวกแคมปิ้งพวกอะไรอะเขาเอาไว้เอาไว้ต่อไฟ ยู เอส บี ไว้ใช้ด้วย แบตก็เลยต้อง เยอะๆหน่อย แบตพวกนี้อืดอยู่แล้วครับ แล้วมันก็ไฟมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆอะ ไฟมันลดลง แล้ว power amp อะมันจ่ายได้ถึง ห้า โวลต์เนี่ย มันรับ ห้า โวลต์ หก โวลต์ มันก็ยังดังอยู่ เราก็ฟังได้สบายๆเลยเป็นวันๆเลย ผมยังไม่เคยฟังมันจนหมดเลย ผมก็เพิ่งประกอบนี่แหละ นี่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไขเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่ ก็เดี๋ยวเราลองให้ดูกันก่อน ก็จะประมาณ ประมาณนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ เสียบเข้าไปก่อน เบอร์หน่อย กล้องมันเพราะว่าเดี๋ยวโฟกัส เดี๋ยวใกล้ เดี๋ยวไกลอะไรของมัน อืม ผมจะทำเป็นตู้แนวตั้งนะ จริงๆแนวนอนก็ทำได้ แนวนอนมันก็ใส่ดอกได้อยู่ไม่ติด เนี่ย แนวนอนผมก็จะ ไม่หมายถึงแบตเตอรี่นะ ผมจะวางแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ไม่ติดเหมือนกัน นี่ แต่ว่าผมจะวางเป็นแนวตั้งแล้วกัน ไอ้แบตตัวแบตเตอรี่ตัวนี้แนะนำอย่าเอียงนะ เพราะว่ามันมีน้ำกรดอยู่ข้างใน ถ้ามันมีน้ำกรดน่ะ มันจะสามารถหกได้ โอเค เราลองเสียงกันก่อน ใส่วอลลุ่มด้วย ใส่วอลลุ่มด้วยจะได้ ได้ดูดีๆหน่อย เอาให้มันสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวจะได้ลองเสียงกันดู ประกอบไม่ยากครับ ตัวนี้ผมใช้เวลาประกอบแป๊บเดียว ประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงนานมาก็มันมันจะนานตอนเราเจาะ เพราะว่ามันต้องเล็งการเจาะแล้วก็หาพื้นที่ก่อนว่าเราจะวางแอมตรงไหน วางลำโพงตรงไหน ก็จะเจาะลำโพงลงนานนิดหนึ่ง เจาะลำโพงก็คือเจาะตู้ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยไข เราลองเสียงกันก่อน เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ ไม่ติด เอ้า ไม่ติดว่ะ <laughs> เดี๋ยว อะไรหลุดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง นี่ขั้วบวก ขั้วบวกต่อถูก ขั้วลบ ต่อถูก ลบ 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 บวก บวก โอเค ลองใหม่ เอ้า ไม่ติดจริงๆนะเนี่ย งานเข้าครับ ทำไมไม่ติดวะ ลื้อมากแล้ว ไม่ติดจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแบตก่อน เป็นที่อะไรวะ พอดีผมมีไอ้ที่วัดโวลต์ตรงนี้ เดี๋ยวผมเช็คไฟตรงนี้ก่อน มีไฟมาหรือเปล่า ตัวนี้ผมเอาไว้นี่ อ้าว ไฟไม่มาเว้ย ไฟไม่มา เป็นที่อะไรวะ ไฟมันไม่ออกมาจากไอ้ตัวสวิตช์ผม มันจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วทำไมไฟไม่มา เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง อาจจะไขตรงนี้ไม่ดี นี่ ก็ไขดีอยู่นะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ ก็มันก็ไม่มีอะไร แล้วมันไม่มีไฟ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คกัน เป็นที่อะไรวะ มันก็ไม่มีอะไรเลย มันเคยมีเจอไอ้ขั้วนี้เสียครับ ผมเคยเจอขั้วนี้เสียเฉยเลย เออ ไม่มีไฟจริงด้วย เนี่ยผมเคยเจอขั้วตัวนี้มาเสีย เดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาแป๊บหนึ่ง แปลกมากเลย ไม่เคยเจอ ผมว่าใครจะประกอบลำโพงพวกนี้แนะนำให้หามิเตอร์สักตัวนะ มิเตอร์ตัวนี้ผมก็ได้มาไม่แพงนะ ร้อยกว่าบาท ประโยชน์เยอะครับ มิเตอร์เนี่ย เช็คก่อน ไฟจากแบตมีไหม นี่ไง ไฟจากแบตก็มี บวกลบก็ถูก แต่ว่าไฟที่มันมาจากขั้วไอเนี่ยสวิตช์มันไม่มีอะไฟมาอยู่นะครับ เนี่ย จากขั้วตรงนี้มี แต่ทีนี้ขั้วตรงนี้ไม่มีครับ แน่เลย นี่ ไฟมันไม่มาจากมาไม่มาถึงไอ้ขั้วสีเขียวนี่ ไอ้ขั้วนี้พังเหรอ ผมเคยเจอพังอยู่ไง เนี่ย ผมวัดวัดแล้วมันไม่ขึ้น เนี่ย เอาขึ้นแล้วเว้ย เมื่อกี้ยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวลองใหม่ อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ขึ้น ต้องแทงไปลึกๆกว่า ต้องเสียบไปลึกๆครับ อาจจะเสียบลึกไม่พอเหรอเฮ้ย หรือว่าแอมผมพังวะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง เอ้ยแปลก เมื่อกี้ยังใช้งานอยู่เลย อะไรวะเนี่ย เช็คไฟตรงนี้เลย เอามาที่แผ่นวะ ไม่มีครับ ไฟไม่มา เช็คขั้วตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันมาแล้วนะ ไฟไม่มาครับเนี่ย ไฟไม่มา ไอ้ตัวนี้พังเลย โอ้ ขั้วนี่พังเฉยเลย ขั้วลบพังครับ นี่ ไม่ขึ้น วัดแล้วไม่ขึ้น เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่แป๊บหนึ่ง นี่ครับผมวัดไอ้ตัวนี้มันพัง เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะ พังได้ไงวะ ดูมันก็ แต่ว่าผมเคยเจอมันเสียอยู่ไง เนี่ย ไอ้ตัวนี้เสียเฉยเลย เดี๋ยวเปลี่ยนมันก่อน ก่อนหน้านี้ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ทำไมมัน เนี่ยครับ ตัวนี้เสียเฉยเลย เราผมมีอีกตัวหนึ่ง เอามาใส่แทนไว้ก่อน ก็ต่อให้ถูกขั้วมันนะ มันมีขั้วบอกอยู่ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะได้ลองเสียงกัน เสียเวลามาเปลี่ยนนี่เฉย ก่อนหน้านี้ก็ดังอยู่ แต่ว่าทำไมมันพังเฉยเลย โอเค เราลองเสียบด้วยวัดที่ไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้เช็คแบตโวลต์นี่ไงมาแล้ว สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ นี่ สิบสองจุดหก โวลต์ แบตเต็มๆ แต่ว่ามันพังได้ไงวะ แล้วเราก็มาเสียบตรงนี้เลยง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลองเสียงกันทีนี้ นี่ครับ สายเดี๋ยวค่อยเก็บ พอเปิดปุ๊บไฟจะต้องติด นี่ไฟติดแล้ว เห็นปะ เดี๋ยวลองเสียงกันก่อน ค่อยประกอบยึดน็อต ก่อนอันนี้ก็ใช้ได้นะ ไม่น่า ไม่น่าพัง พังใช่ เดี๋ยวลองเทสเบสให้เลย ให้ดูว่าดอกมันกระเพื่อมแค่ไหน หาเพลงก่อน เทสเบส ต้อง connect บลูทูธก่อนครับ บลูทูธ อันไหนก็ไม่รู้ พอดีผมใช้ไอ้บอร์ดนี่เยอะเกิน มันก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหน น่าจะตัวนี้ บอร์ด สวัสดีใช้ไอ้บอร์ดนี่เยอะ เยอะไปหน่อย อ๋อ ไม่ใช่ มัน ผมประกอบไปหลายตัว มันก็เลยขึ้นเยอะมากเลย น่าจะอันนี้ นี่ไง เชื่อมต่อละ โอเค ลองเบสให้ฟังตึ๊บๆกันก่อน
D J New Intro Remix.
ผมว่าผมประกอบเลยดีกว่า ประกอบเลยเพราะว่าเราจะได้ฟังเสียงกันเต็มๆทีเดียวจบเลย นี่ครับ ตัวไอ้ยึดน็อตที่ยึดสกรูตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นพลาสติก นี่ครับ มันมีแค่สี่ตัว ข้อเสียของสี่ตัวก็คือมันจะยึดได้แค่ตรงมุมไง แล้วลมมันยังรั่วอยู่ ที่ผมประกอบตู้นี้นะ ตู้นี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องแก้ไขเล็กน้อย เพราะว่าตู้มันยังรั่วอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดรั่วให้ดูว่ามันรั่วตรงไหน เดี๋ยวไขให้มันแน่นก่อน ไขแป๊บเดียวครับไอ้ตัวนี้ คือมันจะรั่วด้านข้างครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยึดแค่มุมเท่านั้นไง แต่ว่าตู้มันก็มีซีลอะมีซีลกันน้ำอยู่ ตรงขอบมันอะนี่ไขมันก่อน เนี่ยครับ ตรงมุมอะมันอุดดีอยู่ ตรงมุม แต่ว่าตรงด้านข้างเลยครับ จะให้ดูว่าด้านข้างเนี่ย มันยังมีแกบอยู่ครับ ด้านข้างช่องช่วงเนี้ย ลมยังรั่วอยู่นะ ถ้าจะให้ดีก็คือเนี่ยเอามือกดมันจะลงได้อีกนิดหนึ่งเนี่ยด้านข้างอะถ้าเราประกอบเสร็จแล้วอะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะผมว่าผมจะอัดกาวเข้าไปเลย ผมจะใส่กาวเข้าไปด้วยให้รอบเลย รอให้มันสมบูรณ์ก่อน คิดแบบว่าเราจะไม่แกะอีกแล้วน่ะ อัดกาวใส่ให้มันเลยครับ มันจะได้กันน้ำได้ เราจะได้ไปเปิดกลางฝนได้สบาย โอเค ลองเสียงกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันอีกสักรอบหนึ่ง เทสเบสเลย เบสตึบแน่นอนครับ มันจะมีเสียงสั่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตู้มันไม่แน่นไงที่ผมบอกอะเห็นไหมเห็นดอกมันสั่นไหมถ้าผมอุดเนี่ยมันจะแน่นเลย ถ้ามือกดเนี่ยนะ เบสมันจะหนักเลย เป็นไง
D J New Intro Remix.
แค่สองดอกนอนก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้นอนนะครับ คือผมจะไม่แนะนำให้นอนนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมมันวางแนวตั้งอ่ะ ถ้าเรานอนอ่ะ ไอ้น้ำน้ำกรดน้ำกลั่นที่มันอยู่ในแบตเตอรี่อาจจะรั่วได้ แนะนำว่าอย่าอย่านอนแบตเตอรี่ครับ อันนี้ผมลองให้ฟังแป๊บเดียวไง เลยนอนได้ ตึบแน่นอน เพราะว่า ดอกไอ้ชุดเนี้ยเสียงมันดีอยู่แล้วครับ เรามีแค่สองดอกมันเป็น full range ไง ตอนเนี้ยผมเบาเสียงอันนี้ทั้งคู่เลยนะ เบสกับ treble ลงแล้ว เพื่อว่าจะให้คุณได้ฟังว่ามันเพิ่มเสียงได้ขนาดไหน อัดแหลม
D J New Ultra Remix.
เปิดเบสนะ ถ้ากดอย่างเงี้ยแน่นเลย ลมมันรั่วข้างๆนิดหนึ่งแต่ข้างบนไม่มีรั่วนะ ข้างบนไม่รั่วเลย
D J New Ultra Remix.
โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการทำตู้เล็กๆ ข้อดีก็คือ มันถูกครับ <laughs> เนี่ย งบแค่ประมาณแปดร้อยบาทเอง เดี๋ยวผมจะไปซื้อไอ้ตัวที่มันเป็น ยู เอส บี อ่ะ ยู เอส บี ที่เคยเห็นตามพวกติดมอเตอร์ไซค์อ่ะ เคยเห็นไหมติดรถยนต์ติดมอเตอร์ไซค์อ่ะ สำหรับชาร์จอ่ะ เดี๋ยวผมก็ไปซื้อมาเจาะใส่ตามเนี้ย เอามาเจาะแล้วเราก็เป็นเสียบ ยู เอส บี ได้ที่นี่เลย หรือว่าจะไปเพิ่มหลอดไฟเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าตู้นี้กันน้ำอยู่แล้ว เราไปเปิดกลางแจ้งได้ หรือว่าจะเอาน้ำมาราดมันก็ได้เนี่ย ผมรับประกันเลยน้ำไม่เข้าหรอก เพราะว่าดอกนี่ก็กันน้ำนะ ดอกพวกนี้มันออกแบบมาเป็นกันน้ำอยู่แล้ว เนี่ย แล้วผมอุด ผมว่าผมอุดดีในระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ย ตรงขอบเนี่ยน้ำไม่เข้าหรอก เพราะว่าตอนผมทำผมเช็คดูเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆคือถอดออกมาแล้วทากาวจะดีกว่า มันจะได้กันน้ำได้แน่นอนได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ นานมากแล้ว แค่นี้ครับ สวัสดีครับ